บัญชีบอกขายดีมีกำไร แต่เงินมันไปไหนหมด
เพราะวันนี้เรียนเรื่องคอร์สกระแสเงินสดเราก็เห็นจุดผิดพลาดในการบริหารเงินในธุรกิจของตัวเอง
เป็นคอร์สที่แนะนำวิทยากรให้ความรู้สามารถอธิบาย ซึ่งดูแล้วเป็นเรื่องยากสำหรับคนทั่วๆไป เข้าใจได้ง่ายมากขึ้น
นอกจากให้ความรู้แล้วยังให้ case study เขาจะสอนเกี่ยวกับการ mindset เกี่ยวกับเรื่องของการบริหารการเงินว่ามันสำคัญยังไง
เราอาจจะยังไม่เคยลงรายรับรายจ่ายแบบโดยละเอียดทำให้เราไม่เคยรู้เลยว่าเราขายสินค้ามาได้ เรามีกำไรทางบัญชี แต่ว่าทำไมเราถึงไม่มีเงินสดในบัญชีเกิดขึ้น
กระแสเงินสดที่เข้าและออกในวันนั้นน่ะเป็นเท่าไหร่
ได้ประโยชน์เกี่ยวกับกระแสเงินสดในกิจการ เพราะว่าบางอย่างมันจะมีต้นทุนแฝงบางอย่างที่เห็นแค่ผลกำไรขาดทุน แต่อันเนี้ยเราเห็นได้มากกว่าในนั้น
ทำให้เราเข้าใจภาพรวมของธุรกิจแล้วก็ตัดสินใจลงทุนหรือไม่ลงทุนซื้อบริหารสินค้าต่างๆภายในร้านได้ดีมากขึ้นครับ